When was a that now there's a light. I see now I see a light in the sky. Now there's a dawn. I wasn't waiting. I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะนิวประจำวันที่ สิบสอง เดือน หก สองพันสิบเจ็ด นะครับผม โอเค รอบนี้เราก็จะมาอยู่กับอนิเมะเรื่อง Princess Principal นะครับผม อ่า ก็ไอโพนี่มันอ่านโพหรือแพทก็ไม่รู้ ปล่อยมันไป <laughs> โอเค ก็เป็นอนิเมะ original อีกหนึ่งเรื่องนะครับผม โอเค ก็เป็นอนิเมะ original ของผู้สร้าง โอคุจิ อิชิโร่นะครับผม โอเค ก็โอ้ยเขาได้ทำอนิเมะอันใหม่มาอีกหนึ่งอันแล้วนะ ถ้าเปรียบเทียบผลงานของเขานะ ผลงานของเขานี่ก็มีอนิเมะ original ที่เรารู้จักกันหลายเรื่องพอสมควรนะ อย่างอาชิโกฟูมิเอย Guilty Crown เอยอะไรเงี้ยอ่าส่วนใหญ่จะรู้จักกันใน Guilty Crown ซะมากกว่า หรือว่าเป็นอาซูเมนกะอ่าก็ใช่เหมือนกัน หรือว่าหลายคนอาจจะไปรู้จักกันในผลงานที่เขาเขียนสคริปต์นะ อันเมื่อกี้คือเขาเขียนเนื้อเรื่อง original ของเขา แต่เขาก็เขียนสคริปต์ให้กับหนังหลายเรื่องเหมือนกันอ่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับงานที่เขาเขียนสคริปต์เนี่ย เราจะรู้จักกันเยอะเลย โค้ดเกียร์ทุกภาค <laughs> ทุกภาคเลยนะ ที่เขาเขียนสคริปต์เขาเขียนให้ทุกภาคเลย ก็โอ้โอเคอะไม่มีปัญหานะในด้านนี้ หรือว่าจะเป็น Kiznaiver อ่ะเขาก็เป็นคนเอ้ยไม่ใช่ Kiznaiver พูดผิดอ่ะวาเวฟอ่ะวาเวฟนะครับผมอ่ะก็เขาก็เป็นคนเขียนเนื้อเรื่องเหมือนกันนะถือว่าโอ้ผ่านได้หลายอย่างเลย แต่มันก็มีประเด็นนะประเด็นว่าเอ้ยเขาเป็นคนเขียนสคริปต์เนื้อเรื่องของโค้ดเกียร์แล้วไงมึงมาทำงานอันนี้ แล้วโค้ดเกียร์ภาคไอการคืนชีพลูลุนล่ะไปไหน <laughs> เออ มึงไม่ทำเหรอ ก็มีแววนะ มีแววว่าโค้ดเกียร์เนี่ยอาจจะเลื่อนยาวเลยนะ อาจจะเป็น สองพันสิบแปด โอ้ไกล <laughs> ก็มีความเป็นไปได้นะครับผมว่าหรือไม่ก็ปลายปีก็ได้นะ คือแบบเขามาเขียนสคริปต์เรื่องนี้ใช่ไหมเออ มันมีสองเหตุผลนะที่ประเด็นเกี่ยวกับถ้าพูดถึงโค้ดเกียร์นะ คืองานมึงเสร็จแล้ว หรือมึงไม่ทำแล้วมึงมาเขียนเรื่องนี้ <laughs> ก็มีความเป็นไปได้นะ เพราะว่าโค้ดเกียร์ภาคการคืนชีพของลูรุสที่ว่าเป็นอันใหม่เนี่ย คือเขาแค่ประกาศสร้างเนาะ แต่ว่าเขายังไม่ได้พูดถึงทีมงานสร้างบริษัทที่สร้างอะไรทั้งหมดเลย ดีไม่ดีมีความเป็นไปได้ว่าจะไม่ทำนะครับผมแค่แบบเอ้ยปลุกกระแสคนดูแม่งแค่นั้นแหละเออมีประเด็นอยู่แค่นั้น แล้วก็มีแค่สองเหตุผลนะ พี่ไม่ได้ฟันธงว่ามันจะไม่มานะโค้ดเกียร์อะพี่แค่บอกว่าคนเขียนสคริปต์เนื้อเรื่องมันมาเขียนอันเนี้ย <laughs> มันมาเขียนหนังของมันเองเนี่ยเออนะครับผมก็ผ่านกันไปเลยดีกว่าอ่ากับไออิจิโร่นะครับ ปล่อยเข้าไปก่อนโอเคก็ผ่านได้นะเขาเป็นคนเขียนเนื้อเรื่องและเขาเป็นเจ้าของผลงานของ Princess เรื่องนี้นะครับโอเคต่อไปกันเลยดีกว่าผู้กำกับโอเคผู้กำกับนี่คืออ่ามาสกิทาจิบานะนะครับผมอ่าก็เป็นคนที่เขียนเขียนเรื่องเอ่ออะไรอ่ะ Hack อ่า Hack เขาก็เป็นผู้กำกับหรือว่า Ghost in the Shell นะที่เพิ่งออกโรงไปใช่ไหมเออแต่ว่าเขาเป็นคนที่เขียนในฉบับของอนิเมะนะไม่ต้องไปยุ่งกันกับอันนี้ไอฉบับคนแสดงนะครับผมอ่าก็ผ่านได้หรือว่าเขาเป็นคนที่ช่วยเขียน storyboard ของ Evangelion ด้วยนะครับผมอ๋อ ยิ่งใหญ่โคตรอ่ะคือถ้าพูดถึง Evangelion เนี่ยเราต้องไปนึกถึงเฮ้ยฮิเดอากิอันโนะแต่จริงๆแล้วอันโนะนะไม่ได้เขียนบทแค่คนเดียวนะครับผมอ่าใน Evangelion ศูนย์สอง หรือไอ้ภาครีเมคนะไอ้ สองจุดศูนย์ เออไอ้ภาครีเมคใหม่ของตอนที่สองน่ะอ่าคนนี้ช่วยเขียนนะครับผมอ่าช่วยเขียนกับอันโนะสองคนนะครับผมอ่าอันโนะไม่ได้เขียนคนเดียวนะ <laughs> นะครับผมโอเคผ่านได้อ๋อผ่านไปเลยต่อไปกันดีกว่าเรามาเข้าถึงตัวเนื้อเรื่องของอนิเมะเรื่อง Princess เรื่องนี้เลยดีกว่านะไอ ไอเจ้าหญิงอะไรเนี่ย <laughs> ปล่อยๆเข้าไปอ่ะก็ไอพิน Princess พินซิซิแพ็คเออซิเพลซิเพลอะไรก็ไม่ช่างไปโอเค ก็เรามาเริ่มถึงตัวในเรื่องดีกว่านะอ่ะเป็นอนิเมะ original นะไม่มีมังงะไม่มีนิยายนะครับโอเคก็ไว้ใจเรื่องนี้ได้เยอะเลยนะครับผมอ่าแหวกแนวแปลกใหม่โอเคก็เริ่มกันดีกว่าเนื้อเรื่องนะพล็อตเรื่องเนี่ยจะเริ่มในศตวรรษที่สิบเก้าโอ้ไกล <laughs> ก็ศตวรรษก่อนหน้านี้อีกนะครับผมโอเคที่เมืองลอนดอนนะครับผมอ่ะก็เป็นอาณาจักรของเจ้าของที่ชื่อว่าอัลเบียนนะครับผมอ่ะได้แบ่งเมืองลอนดอนออกเป็นสองส่วนด้วยกันโดยใช้กำแพงแบ่งนะครับผมโอเคก็จะแบ่งเป็นลอนดอนตะวันออกลอนดอนตะวันตกนะครับอ่ะก็จะแบ่งเป็นสองส่วนซึ่งก็น่าจะมีเหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่ทำให้ไอ้ลอนดอนสองฝั่งเนี่ยต้องมีเรื่องเกิดขึ้นแหละมันไม่งั้นมันไม่แบ่งหรอกนะอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะครับผมอ่ะเพราะว่าตัวพล็อตเรื่องเขาแค่ให้มาโคตรจะน้อยเลยโอเคก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในอนิเมะเองดีกว่านะโอเคเราก็มาเข้าสู่เนื้อเรื่องอีกหนึ่งส่วนก็คือว่าอ่าจะแบ่งออกเป็นผู้หญิงครับผมอ่าห้าสาวสวยของโรงเรียน Queen Mayfair นะครับผมอ่าก็เป็นโรงเรียนธรรมดาไม่มีอะไรมากแต่ว่าไอ้กลุ่มห้าสาวซึ่งเป็นกลุ่มนางเอกนี่แหละครับผมอ่าเขามีเบื้องหลังครับผมเบื้องหลังเขาคือนักสืบโอ้โห สงสัยเนี่ยหนังเนื้อเรื่องจะเป็นแนวนักสืบนะครับอ่านักสืบที่ใช้พลังในการสืบสวนเนอะก็จะออกไปตามหาสืบสวนหาข้อมูลแล้วก็มีพลังพิเศษอาจจะเอาไว้ต่อสู้ก็มีความเป็นไปได้นะครับนี่คือตัวพล็อตเรื่องที่เขาให้มาแสดงว่าเนื้อเรื่องเนี่ยก็เป็นหนังแนวสาวสืบสวนโอเคใครเบื่อโคนันมาดูเรื่องนี้ก่อนก็ได้ <laughs> ส่วนตัวละอันนี้คือใครเบื่อโคนันมาดูเรื่องนี้ก่อนก็ได้นะแต่ว่าโอเคก็ไม่มีปัญหาอะไรมันเป็นอนิเมะ original แนวสไตล์สืบสวนแต่แค่ว่ามีตัวละครหญิงเป็นหลักเออแล้วมีพลังพิเศษเป็นหลักโอเคก็ปล่อยๆเข้าไปแล้วกันไอ้สไตล์มีพลังพิเศษบวกสืบสวนเนี่ยเห็นมาเยอะอยู่นะเยอะแล้วก็ล่ม คือหนังแนวที่แบบเอ้ยสืบสวนก็อยู่ส่วนสืบสวนดิอย่าเอาพลังพิเศษมาปนเออพอมีพลังพิเศษปุ๊บเท่านั้นแหละจากสืบสวนปุ๊บแม่งจะกลายเป็นหนังบู๊ต่อสู้จนแบบสืบสวนหายไปเลยก็เลยล่มไปหลายเรื่องแล้วนะก็หวังว่าเรื่องนี้อย่านะอย่าล่มก็แล้วกันนะเออไม่งั้นกูไปดูโคนันต่อดีกว่า <laughs> ส่วนตัวโคนันโอเคกว่านะไม่ต้องมีพลังพลังอะไรมากมายเท่าไหร่หรอกเออยกเว้นไออุปกรณ์เตะหาอะไรมึงอะไอรองเท้าเอ้ยเข็มฉีดยาเอ้ยนาฬิกาเอ้ย <laughs> ตามสบาย <laughs> โอเคอันนั้นมันก็ยังไม่ใช่พลังไงมันจะเป็นวิทยาศาสตร์อยู่เออพอได้พอได้ โอเคก็ผ่านได้นะนี่แหละคือตัวพล็อตเรื่องนะแค่แบบอ้าวสาวสวยยุคสมัยศตวรรษที่สิบเก้าในเมืองลอนดอนโอเคอาจจะมีเฮ้ยถ้าพูดถึงลอนดอนเว้ยฮะถ้าพูดถึงลอนดอนเนี่ยมันต้องอาจจะไปสืบสวนกันในแจ็คเดอะริปเปอร์เออว่ะเฮ้ยมีความเป็นไปได้เว้ยอาจจะไปยุ่งกับแจ็คเดอะริปเปอร์ก็ได้ใช่ไหมศตวรรษปล่อยมันไปก่อนเออมันเป็นประเด็นตรงเมืองลอนดอนห้าสาวแจ็คเดอะริปเปอร์มันมาแน่ๆงานนี้มีแววเออมีแววมีแววโอเคอาจจะเป็นไปได้นะครับผมมาก็ไม่ต้องไปยุ่งกับศตวรรษและกุศลที่เมืองกับห้าสาวนี่แหละ แจ็คเดอะริปเปอร์ห้าฆ่าฆ่าหญิงนี่หว่าเออมีความเป็นไปได้ว่ะไอ้นางเอกห้าคนต้องมีคนตายทุกคนละ <laughs> ไม่ใช่โอเคปล่อยเข้าไปแล้วกันโอเคนี่แหละครับผมอ่ะคือตัวพล็อตเรื่องนะ <laughs> ก็โอ้โหมโนไปไกล <laughs> มโนไปไกลหน่อยโอเคปล่อยเข้าไปแล้วกันโอเคนะอนิเมะเรื่องนี้นะก็อย่าลืมว่าเป็นอนิเมะ original นะครับผมอ่ะไม่มีต้นฉบับจากอะไรทั้งสิ้นนะคนเขียนบทคืออิจิโร่นะที่เป็นคนเขียนโอเคก็อนิเมะเรื่องนี้นะจะฉายในวันที่เก้ากรกฎาคมปีสองพันสิบเจ็ดนะครับผมโอเคก็รอดูได้กูจะรอลุ้นว่ามึงจะสืบสวนสนุกกว่าโคนันไหมหรือว่ามึงจะมีแจ็คเดอะริปเปอร์โผล่มาไหมถ้าโผล่นี่กูเฮเลย <laughs> นะครับผมโอเคก็ถือว่าอนิเมะเมะ part นี้จบลงที่นี่เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม